ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเศรษฐกิจเขมรไม่ใช่ซบเซาธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือแพแตกครั้งใหญ่ บริษัทยักษ์ใหญ่พากันม้วนเสื่อหอบเงินหนี คนงานโดนลอยแพนับพัน จนต้องออกมาประท้วงสวดภาวนาหน้าวัง โอ้โห ตอนนี้ชายแดนต้องระวังดีๆเลยนะครับเขมรจ่อลักลอบเข้ามาไทยอีกเยอะเลยทีเดียว เราจะไปดูสาเหตุที่ทำให้บริษัทต่างๆ พากันหนีตาย เรื่องราวของแรงงานที่ถูกทิ้งขว้าง บอกได้คำเดียวว่าตระกูลฮุนตอนนี้กำลังดิ้นรนอย่างหนักครับ
โอ้โห คนงานโดนลอยแพนับพันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องคนงานเขมรโดนลอยแพก่อนเลย คือตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองห้าหกแปด ที่ปิดด่านปุ๊บเนี่ย เส้นทางขนส่งสินค้าหรือโลจิสติกก็เป็นอัมพาตทันทีเลยแหละครับ จากเดิมที่เคยส่งของทางรถวิ่งข้ามแดนแป๊บเดียว ตอนนี้ต้องอ้อมไปทางเวียดนามหรือส่งลงเรือครับ คือใช้เวลาเพิ่มเป็น เจ็ดถึงสิบ วัน ต้นทุนพุ่งปรี๊ดขึ้นมา ห้าถึงสิบ เท่าตัวเลยแหละครับ
อือหือ
คือมันไม่มีใครไหวแล้วครับแบบนี้ บริษัทญี่ปุ่นอย่างมินิเบหรือเดนโซที่เคยไปตั้งโรงงานที่ดุนเพราะค่าแรงถูก ตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้แล้วครับ เพราะขนของไม่ได้เลย ขนได้ก็แพง เขาเลยเริ่มทยอยม้วนเสือกลับมาไทย หรือไม่ก็หนีไปเวียดนามกันหมดเลยครับ
อ้าว แล้วแบบนี้รัฐบาลเขาว่ายังไงไหมคะ
โอ้โห พอแรงงานเขมรโดนลอยแพเนี่ยครับ ทางฝั่งรัฐบาลเขมรกลับนิ่งมากครับ อย่างกรณีบริษัทผลิตรองเท้าเลอคราวชูสิครับเพิ่งประกาศเลิกจ้างพนักงานไป สองพันเจ็ดร้อย คน เมื่อเดือนตุลาคมปี สองห้าหกแปด นี่เอง เหตุผลคือไม่มีออเดอร์จากอเมริกา เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะอเมริกาเขาขึ้นภาษีสินค้าจากเขมรหนักมาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อือหือ
แล้วประเด็นคือรัฐบาลเขมรนิ่งสนิทครับ ไม่มีการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแรงงานที่ตกงานเลยแม้แต่น้อย ปล่อยให้ลอยแพกันตามยถากรรม คือมันชัดเจนมากครับ ว่ารัฐบาลชุดนี้เขาเลือกที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องมากกว่าจะมาสนใจความเดือดร้อนของประชาชนชาวเขมรซะอีกครับ
อ่า
แล้วบอกเลยว่าภาพลักษณ์เขมรเนี่ยครับพังยับ เพราะคดีนากาเวิลด์เชื่อไหมล่ะครับว่าคดีนี้เนี่ยมันลากยาวมาตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โน่นเนี่ยตอนนั้นบริษัทนากาเวิลด์ไล่พนักงานออก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า คน อ้างว่าโควิดทำพิษขาดทุนยับ แต่นั่นมันแค่ข้ออ้างครับ ความจริงคือปี สองพันยี่สิบ บริษัทนี้ฟันกำไรสุทธิไปตั้ง หนึ่งร้อยสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท และเวลาแค่ สอง เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ฟันกำไรไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หกพัน ล้านบาท กำไรขนาดนี้จะมาบอกว่าเจ๊งเพราะโควิดได้ไงล่ะครับ
แปลกจริงค่ะ เงินเข้าขนาดนี้แต่ไล่คนงานออกเนี่ยนะคะ
ใช่ไหมล่ะครับ แล้วคนที่โดนไล่ออกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแกนนำสหพันธ์แรงงานทั้งนั้น มันคือการจ้องทำลายสหพันธ์แรงงานชัดๆ จนถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองห้าห หกแปด ผ่านมานานแค่ไหน ปัญหาก็ยังไม่จบครับ คนที่ต้องรับผิดชอบเต็มๆ คือกระทรวงแรงงานเขมร และนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตนั่นแหละครับ ที่ปล่อยให้เรื่องนี้คาราคาซังทำลายชื่อเสียงประเทศป่นปี้ไม่มีชิ้นดี
แล้วแบบนี้บริษัทต่างชาติเขาจะกล้ามาลงทุนเหรอคะ
โอ้โห บริษัทต่างชาติเขาเริ่มถอนทุนเพราะไม่เชื่อมั่นกฎหมายแรงงานและรัฐบาลฮุนเซน แล้วก็มันหนักไปทางไม่เชื่อมั่นรัฐบาลมากกว่า เพราะเขารู้กันทั่วโลกว่ารัฐบาลฮุนเซนเนี่ยเป็นรัฐบาลมาเฟีย กฎหมายมีไว้ขู่คนจน แต่ใช้ไม่ได้กับคนรวยและพวกพ้อง ดูอย่างกรณี Prince Group สิครับ นายเฉินจื้อที่เป็นที่ปรึกษาของฮุนเซน โดนอเมริกา ยึดทรัพย์ไป หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ ห้าแสนล้านบาท เพราะพัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์ และการค้ามนุษย์ แล้วรัฐบาลเขมร นิ่งไม่พอนะครับ แถมยังปกป้องอีกต่างหาก แบบนี้ใครจะกล้ามาลงทุนครับ กลัวโดนร่างแหไปด้วยสิครับ นักลงทุนดีๆเขาหนีหมด เหลือแต่พวกสีเทาๆด้วยกันนั่นแหละครับ
แล้วคนงานที่โดนลอยแพพวกนี้เขาทำยังไงกันคะ
อ่ะก็อย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด กลุ่มคนงานนากาเวิลด์ต้องไปรวมตัวกันหน้าพระบรมราชวัง สวดมนต์ สาปแช่ง ปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเลยแหละครับ เพราะอะไรเนี่ยเหรอ ก็เพราะพึ่งกระทรวงแรงงานก็ไม่ได้ พึ่งนายกก็ไม่ได้ ซึ่งมันเห็นได้ในว่ารัฐล้มเหลว ประชาชนหมดที่พึ่ง จนต้องหันหน้าเข้าหาไสยศาสตร์ มันน่าเวทนาไหมล่ะครับ
คือรัฐบาลเขาตั้งใจปล่อยให้เป็นแบบนี้เหรอคะ
แหม่ตั้งใจสิครับ ตั้งใจจะเหยียบย่ำคนจน เพื่อเอาใจนายทุน เพราะนายทุนพวกนี้คือท่อนน้ำเลี้ยงของตระกูลฮุนเนี่ยแหละครับ คือถ้าไปขัดใจนายทุนเดี๋ยวเงินไม่มา เขาเลยยอมให้บริษัทอย่างนากาเวิลด์ทำอะไรก็ได้ จะไล่คนออกจากกดขี่ข่มเหงยังไงก็ได้ รัฐบาลหลับตาข้างเดียวตลอดครับ
อา
คือรัฐบาลเขาเลือกข้างชัดเจนเลยครับ มันคือรัฐเลือกยืนข้างนายทุนแบบเต็มตัว ไม่ใช่แค่ไม่มีอำนาจต่อรองนะครับ แต่เป็นพวกเดียวกันเลยต่างหาก ผลประโยชน์มันทับซ้อนกันจนแยกไม่ออกเลยว่า รัฐบาลยอมแลกศักดิ์ศรีของประเทศ ยอมแลกความอยู่รอดของประชาชน เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มทุนพวกนี้ ส่วนเรื่องสแกมเมอร์จีนเทาเนี่ยครับ เห็นว่ามีเยอะมาก มันเกี่ยวกับการถอนทุนของต่างชาติด้วยครับ
อื้อฮือ
อ่ะคือต่างชาติแห่ถอนทุนเพราะกลัวสแกมเมอร์จีนเทา และกลัวระบบรัฐที่ไม่สามารถคุมอันตรายเหล่านี้ได้แหละครับ แต่ที่กลัวที่สุดคือกลัวระบบรัฐที่เป็นใจให้กับสแกมเมอร์ ลองนึกดูครับ บริษัทฮุยวันกรุ๊ปที่เป็นศูนย์กลางฟอกเงินให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์โดนอเมริกาคว่ำบาตรแต่บริษัทนี้ยังเปิดทำการในเขมรได้หน้าตาเฉยเลยด้วยครับ คือรัฐบาลรู้เห็นเป็นใจ นักลงทุนขาวสะอาด เขาจะกล้าอยู่เหรอครับ จริงไหมเพราะขืนดูไปเดี๋ยวโดนอเมริกาคว่ำบาตรไปด้วยซวยกันพอดี
จริงด้วยค่ะ
อ่ะทีนี้คนงานบ้านเขาก็ต้องหนีเข้ามาทำงานในไทยแน่นอนครับ ตอนนี้ก็เริ่มทะลักเข้ามาตามตะเข็บชายแดนแล้วล่ะครับหนีตายมาตายดาบหน้าดีกว่าอดตายที่บ้านเกิด และมันก็ชัดเจนอีกครับว่า รัฐที่ไม่สามารถดูแลประชาชนของตัวเองได้ ปล่อยให้ประชาชนต้องหนีไปพึ่งประเทศอื่น มันคือจุดจบของความน่าเชื่อถือรัฐบาลเขมร และแถมกระทรวงแรงงานเขายังเข้าข้างบริษัทก็เพราะต้องเกรงใจนายใหญ่ด้วย บริษัทนากาเวิลด์เนี่ยจ่ายส่วยจ่ายใต้โต๊ะให้ใครก็รู้ๆกันอยู่รัฐมนตรีแรงงานก็เป็นแค่ลูกน้องจะกล้าหือกับท่อน้ำเลี้ยงของนายใหญ่แล้วครับก็ต้องก้มหน้าก้มตาปกป้องบริษัทไปแม้จะรู้ว่ามันผิดเต็มตัวก็ต้องทำ
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปประเทศเขาจะเหลืออะไรคะเนี่ย
ถ้าเขมรยังปล่อยให้บริษัทใหญ่ละเมิดสิทธิแรงงานต่อเนื่องประเทศจะไม่เหลือนักลงทุนต่างชาติเลยครับบอกเลยใครจะโง่เอาเงินมาทิ้งในประเทศที่ไม่มีกฎหมายไม่มีใครอยากเสี่ยงหรอกครับสุดท้ายก็จะเหลือแต่พวกทุนสีเทาพวกมาฟอกเงินพวกค้ามนุษย์ประเทศก็จะกลายเป็นแดนเถื่อนโดยสมบูรณ์
จริงค่ะ
ส่วนระบบเศรษฐกิจเขมรต้องบอกเลยครับว่าพังเพราะสงครามชายแดนและตระกูลฮุนเลือกผลประโยชน์ตนเองเหนือประชาชนแท้ๆเลยครับ เพราะมันเกี่ยวกันหมดเลยฮุนเซนสร้างสงครามเพื่อปลุกกระแสชาตินิยมหวังจะกลบเกลื่อนความล้มเหลวในการบริหารประเทศแต่หารู้ไหมว่าการทำสงครามกับไทยคือการฆ่าตัวตายทางเศรษฐกิจเพราะตัวเองต้องพึ่งไทยทุกอย่างพอไทยเอาจริงปิดด่านปุ๊บเศรษฐกิจเขมรก็พังพินาศสรุปคือตระกูลฮุนเลือกความสะใจเลือกผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเองโดยไม่สนว่าประชาชนจะเดือดร้อนแค่ไหนนั่นเองครับ
แบบนี้คนเขมรเขาจะทนไหวเหรอคะเนี่ย
ก็ถ้าตระกูลฮุนยังคุมทุนใหญ่ทั้งหมดในประเทศนะครับต่อให้ต่างชาติมาลงทุนก็จะเจอชะตาเดียวกับคดีนากาเวิลด์แน่นอนครับเพราะตราบใดที่โครงสร้างอำนาจยังเป็นแบบนี้ใครเข้ามาก็ต้องจ่ายส่วยต้องยอมก้มหัวให้ตระกูลฮุนไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้หรือถ้ามีปัญหาก็อย่าหวังว่ากฎหมายจะช่วยจุดจบก็เหมือนนากาเวิลด์นั่นแหละครับ แล้วไอ้การพึ่งพาบริษัทพนันบ่อนสกิมเมอร์ทำให้เศรษฐกิจเขมรกลายเป็นเงาเครือข่ายเทาครับแต่มันเป็นเศรษฐกิจจอมปลอมเงินหมุนเวียนเยอะก็จริงแต่มันไม่ได้ตกถึงมือประชาชนเพราะเข้ากระเป๋าตระกูลฮุนและพวกพ้องหมด ประชาชนได้แค่เศษเงินหรือไม่ก็ตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ประเทศกลายเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรโลกน่าอายไหมล่ะครับ
มากค่ะ
และไม่บริษัทใหญ่ล้มคนงานถูกทิ้งรัฐไม่เหลียวแลนี่แหละครับคือสัญญาณของประเทศที่กำลังเข้าสู่สภาวะรัฐล้มเหลวเลยและฟันธงเลยครับว่ารัฐบาลไม่มีปัญญาแก้ปัญหาอะไรๆก็โทษแต่คนอื่นโทษไทยโทษฟ้าดินแต่ไม่เคยโทษตัวเองแล้วแล้วที่ไทยบีบฮุนเซนเนี่ยได้ผลชะงักเลยล่ะครับมันเหมือนการซ้ำเติมแผลเก่าที่เน่าอยู่แล้วให้เหวอะหวะกว่าเดิมคือรายได้จากสีเทาก็โดนอเมริกาบีบรายได้จากการค้าขายก็โดนไทยปิดด่านเงินขาดมือทั้งสองทางตระกูลฮุนตอนนี้กำลังนั่งไม่ติดเก้าอี้ครับกระวนกระวายสุดๆแล้วคนเขมรเนี่ยเริ่มตาสว่างกันเยอะแล้วครับเพราะความรักชาติมันกินไม่ได้ตะโกนด่าไทยเปล่าๆแต่ท้องร้องไปลูกเมียไม่มีข้าวกินมันจะไปรอดหรอครับคนเองก็เริ่มรู้แล้วว่าฮุนเซนหลอกใช้พวกเขาเป็นเครื่องมือทางการเมืองและหากแรงงานถูกทิ้งอีกเป็นพันคนหมื่นคนจะเกิดม็อบใหญ่ต้านตระกูลฮุนแน่นอนครับเพราะเมื่อไหร่ที่คนอดอยากเมื่อนั้นแหละครับที่อำนาจเผด็จการจะสั่นคลอนแรงงานที่กลับมาจากไทยแรงงานโรงงานที่ตกงานคนพวกนี้คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะจุดไฟเผาระบอบฮุนเซน
จริงค่ะ น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ แล้วบริษัทไหนจะล้มเป็นรายต่อไปคะ
บริษัทไหนจะล้มเป็นรายต่อไปคาดว่าเป็นพวกโรงงานการเมนต์โรงงานรองเท้าเตรียมตัวเลยครับพอโดนภาษีอเมริกาเข้าไปเต็มๆเดี๋ยวจะทยอยปิดตัวกันเป็นโดมิโนแน่นอนคอยดูเถอะครับการที่คนงานต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนกฎหมาย นั่นแหละ ประชาชนสิ้นหวังจนต้องพึ่งผีสางเทวดา มันคือความล่มสลายทางศรัทธาต่อรัฐอย่างสมบูรณ์แบบครับ
สุดท้าย ถ้าไทยปิดด่านยาวเขมรจะเหลืออะไรคะ
ถ้าไทยยังคงปิดด่านยาวเขมรจะเหลือแต่หนี้กับน้ำตาครับ รายได้หลักจะหายวับไปกับตา การท่องเที่ยวก็พัง การค้าขายก็จบ อุตสาหกรรมก็เจ๊ง จะเหลือแต่ธุรกิจสีเทาที่โดนทั่วโลกไล่ล่า เขมรจะกลายเป็นประเทศที่โดดเดี่ยวและยากจนที่สุดในภูมิภาค นี่แหละครับ ผลกรรมของการมีผู้นำที่เห็นแก่ตัวและบ้าอำนาจ สำหรับเขมรตอนนี้บอกได้คำเดียวว่า จบเห่ครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและหมิ่น สวัสดีครับ